ความขัดแย้งชายแดนกัมพูชาไทยปี 2568 ภายหลังการปะทะกันสั้นๆ ที่ชายแดนกัมพูชาไทย เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม พศ 2568 ข้อพิพาทเรื่องดินแดนระหว่างสองประเทศก็ปะทุขึ้นอีกครั้ง ส่งผลให้ความสัมพันธ์เสื่อมถอยลง และในที่สุดก็กลายเป็นความขัดแย้งทางอาวุธโดยตรง ซึ่งเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม พศ 2568 ข้อพิพาทนี้มีต้นกำเนิดมาจากสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยาม ในปีพศ 2450 ระหว่างราชอาณาจักรสยาม ซึ่งปัจจุบันคือไทย และสาธารณรัฐฝรั่งเศสที่ 3 ซึ่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสปกครองอินโดจีนฝรั่งเศส ซึ่งปัจจุบันคือกัมพูชา หลังจากกัมพูชาได้รับเอกราช ปราสาทพระวิหาร ซึ่งเป็นข้อพิพาทได้ถูกศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือ ICJ ตัดสินให้กัมพูชาเป็นฝ่ายครอบครองในปีพศ 2505 แต่ปราสาทพระวิหาร และพื้นที่ชายแดนอื่น ๆ ที่เป็นข้อพิพาทยังคงเป็นข้อพิพาทกันอยู่ กระแสชาตินิยมในทั้งสองประเทศได้จุดชนวนความตึงเครียด ระหว่างปีพศ 2551 ถึงพศ 2554 การปะทะกันระหว่างสองฝ่ายนำไปสู่การสูญเสียของทั้งสองฝ่าย เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ทหารไทยได้ขัดขวางนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชา ไม่ให้ร้องชาติกัมพูชาณปราสาทตาเมือนธม ซึ่งเป็นพื้นที่พิพาท เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม ทหารกัมพูชาและไทยได้ยิงปืนใส่กันเป็นเวลาสั้นๆ ส่งผลให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย ความพยายามลดความตึงเครียดล้มเหลว ความตึงเครียดยังคงดำเนินต่อไปจนต้องปิดด่านตรวจชายแดน การหารือระหว่างทหารกัมพูชาและไทยได้จัดขึ้นในวันที่ 29 พฤษภาคม นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ฮุนมาเน็ต ได้ตอบสนองต่อเหตุการณ์เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม ด้วยการขอให้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศวินิจฉัย โดยกล่าวว่าเขาไม่ต้องการเห็นความขัดแย้งกับไทย ภูมิธรรมเวชยชัย รักษาการนายกรัฐมนตรีของไทย กล่าวว่าทั้งสองฝ่ายไม่ต้องการให้ความขัดแย้งรุนแรงขึ้น และความขัดแย้งได้รับการแก้ไขแล้ว วันที่ 23 กรกฎาคม ทหารไทยคนหนึ่งเหยียบกับระเบิดในอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ส่งผลให้เขาสูญเสียขาข้างหนึ่ง วันรุ่งขึ้น เกิดการสู้รบด้วยอาวุธโดยตรง ระหว่างสองประเทศ โดยทั้งกัมพูชาและไทยอ้างว่าตนได้กระทำไปเพื่อป้องกันตนเอง
ข้อพิพาทเรื่องพรมแดนระหว่างกัมพูชาและไทย มีรากฐานมาจากความคลุมเครือของสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยาม คศ 1904 ซึ่งกำหนดเส้นแบ่งเขตแดน ระหว่างราชอาณาจักรสยาม วงเล็บ ปัจจุบันคือประเทศไทย และอินโดจีนฝรั่งเศส วงเล็บ ปัจจุบันคือกัมพูชา ลาว และเวียดนาม ในปีคศ 1962 ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ICJ ได้ตัดสินว่าอำนาจอธิปไตยเหนือปราสาทพระวิหาร ซึ่งเป็นปราสาทสมัยพระนครในศตวรรษที่ 11 เป็นของกัมพูชา แต่ความตึงเครียดยังคงอยู่ เนื่องจากอำนาจอธิปไตยเหนือดินแดนโดยรอบยังไม่ได้รับการแก้ไข ระหว่างปีคศ 2008 ถึง 2011 ทหารและพลเรือนจำนวนมากเสียชีวิตจากการปะทะกันที่ชายแดนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งเกิดจากอารมณ์ชาตินิยมในทั้งสองประเทศ ในปีคศ 2011 ICJ ได้เลื่อนข้อพิพาทออกไปให้กับอาเซียน แต่ความคืบหน้าหยุดชะงัก หลังจากที่ไทยเพิกถอนการอนุญาตให้ผู้สังเกตการระหว่างประเทศ กัมพูชาได้ยื่นคำร้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ICJ แต่ไทยได้แสดงจุดยืนว่า การกำหนดเขตแดนต้องเป็นไปตามหลักการทวิภาคี และปฏิเสธอำนาจของศาล ดังนั้นคำวินิจฉัยของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศจึงไม่มีผลในทางปฏิบัติ ความขัดแย้งกลับมาปะทุขึ้นอีกครั้งในช่วงต้นปี พศ 2565 เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ทหารไทยห้ามไม่ให้นักท่องเที่ยวชาวกัมพูชา ร้องเพลงชาติกัมพูชาที่ปราสาทตาเมือนธม ซึ่งเป็นสถานที่พิพาท ส่งผลให้ความตึงเครียดรุนแรงขึ้น
การปะทะกันของสามเหลี่ยมมรกตเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม ทหารกัมพูชาและไทยได้ปะทะกันเป็นเวลาสั้นๆ 10 นาที ส่งผลให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย คือร้อยโทสุวรรณรูน การประทะกันเกิดขึ้นตามแนวชายแดนระหว่างจังหวัดพระวิหารของกัมพูชา และจังหวัดอุบลราชธานีของไทย ทั้งสองประเทศต่างอ้างตัวเป็นผู้รุกราน เมาพันลาโฆษกกองทัพกัมพูชา อ้างว่าทหารไทยเป็นกลุ่มแรกที่เปิดฉากยิงทหารกัมพูชาในสนามเพลาะที่ใช้งานมาระยะหนึ่ง ขณะเดียวกันวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพไทย อ้างว่าทหารไทยพยายามเกลี้ยกล่อม ให้ทหารกัมพูชาถอนกำลัง ก่อนที่กัมพูชาจะเปิดฉากยิง
ความพยายามที่จะลดระดับความตึงเครียดและความตึงเครียดที่ต่อเนื่องภายหลังการปะทะกันที่สามเหลี่ยมมรกต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ฮุนมาเนต ตอบโต้ด้วยการประกาศเริ่มกระบวนการเพื่อยื่นเรื่องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ICJ พร้อมยืนยันว่าไม่ต้องการให้เกิดความขัดแย้งกับไทย ฝ่ายไทย ภูมิธรรมเวชยชัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวว่าทั้งสองฝ่ายต่างไม่ต้องการให้สถานการณ์บานปลายไปกว่านี้ และยืนยันว่าเหตุการณ์ดังกล่าวได้รับการแก้ไขแล้ว เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม พลเอกพันนาคลีพลถะ ผู้บัญชาการทหารบก และพลเอกเหมาโสพันธ์ ผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชา ได้ประชุมร่วมกัน เพื่อประสานความพยายามในการลดความตึงเครียดและป้องกันเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต การเจรจาทวิภาคีเพื่อลดความตึงเครียดได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนแต่ยังไม่บรรลุผลเป็นรูปธรรม ภูมิธรรมอ้างว่ากัมพูชาปฏิเสธข้อเสนอของไทย และในวันที่ 7 มิถุนายน ไทยจะเสริมกำลังทหารที่ชายแดน ในวันเดียวกันนั้น กองทัพไทยยังอ้างว่าพลเรือนกัมพูชากำลังบุกรุกเข้ามาในดินแดนไทยบ่อยครั้ง และการยั่วยุเหล่านี้และการสะสมกำลังทหารแสดงให้เห็นถึงเจตนาที่จะใช้กำลังอย่างชัดเจน ในวันที่ 17 มิถุนายน กัมพูชาประกาศว่าได้ห้ามการนำเข้าผลไม้และละครจากไทย
การปิดจุดตรวจชายแดนจังหวัดตราดตกอยู่ภายใต้บริบทที่กว้างขึ้น ของการปฏิรูปการบริหารจัดการชายแดน หลังจากที่กระทรวงกลาโหม ได้มอบอำนาจเหนือพื้นที่ชายแดนให้แก่กองทัพบก ตามการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน พ.ศ. 2568 ข้อเสนอนี้ริเริ่มโดยแพทองธาร ภายใต้อนัตนี้ กองทัพบกได้ออกคำสั่งให้หน่วยปฏิบัติการภาคสนามของตน บังคับใช้การควบคุมชายแดนอย่างเคร่งครัด รวมถึงการควบคุมเวลาเปิดและปิดจุดตรวจ ตามแนวชายแดนกัมพูชา แม้ว่าจะยังไม่มีการปิดอย่างเป็นทางการในทันที แต่คณะผู้แทนนี้ได้อนุญาตให้ผู้บัญชาการระดับภูมิภาคดำเนินการตามดุลยพินิจของตน โดยพิจารณาจากสภาพพื้นที่ รายงานที่ไม่ได้รับการยืนยันเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พ.ศ. 2568 ระบุว่ากระทรวงการต่างประเทศของไทย ได้เรียกตัวเอกอัครราชทูตกับประเทศและลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตกับกัมพูชา ลงเหลือเพียงอุปทูตเพื่อเป็นการตอบโต้ อย่างไรก็ตาม รายงานที่ไม่ได้รับการยืนยันอีกฉบับหนึ่ง จากสำนักพิมพ์เดียวกันนี้ ระบุในภายหลังว่า กระทรวงการต่างประเทศชี้แจงว่า ได้เรียกตัวเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทย เพียงเพื่อประเมินสถานการณ์เท่านั้น ปัจจุบัน ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสองประเทศ ยังไม่ได้รับการลดระดับอย่างเป็นทางการ เมื่อเย็นวันที่ 21 มิถุนายน พ.ศ. 2568 นายบุญศิลป์ได้ใช้อำนาจตามดุลยพินิจที่ได้รับจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและคำสั่งของกองทัพ และอนุมัติการปิดด่านบรรเทาทุกข์การค้าช่องสายตะกู ในอำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์โดยไม่มีกำหนด โดยอ้างถึงความมั่นคงของชาติ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และความเหมาะสมในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ชายแดน นับเป็นมาตรการที่เข้มงวดครั้งแรก นับตั้งแต่มีการมอบอำนาจจากส่วนกลาง และกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการตอบโต้เชิงนโยบายระหว่างไทยและกัมพูชา ในระดับท้องถิ่นเนื่องมาจากการปิดด่านตรวจดังกล่าว กัมพูชาได้ออกแถลงการณ์ในเช้าวันรุ่งขึ้น เวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 22 มิถุนายน พ.ศ. 2568 คุณมาเน็ต ประกาศผ่านเพจ Facebook ว่า รัฐบาลกัมพูชาได้ตัดสินใจปิดด่านตรวจบ้านจุบโกกี ซึ่งตั้งอยู่ในเขตบันทายอัมปิน จังหวัดอุดรมีชัย ซึ่งตรงข้ามกับด่านตรวจช่องไซตากูของไทย นอกจากนี้กัมพูชายังได้สั่งปิดด่านอีกแห่งหนึ่ง คือช่องจุม ในอำเภออันลองเวง จังหวัดอุดรมีชัย ซึ่งติดกับด่านชายแดนถาวรชองสงำของไทยในอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ นอกจากการประกาศปิดด่านแล้ว ฮุนมาเน็ตยังระบุบน Facebook ว่า ตั้งแต่เที่ยงคืนของคืนนี้เป็นต้นไป การนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซทั้งหมดจากประเทศไทย จะถูกระงับ เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน พ.ศ.
2568 เวลา 15:20 นาทีแพทองธารได้แถลงการหลังการประชุมหารือ เกี่ยวกับอาชญากรรมข้ามชาติ โดยมีพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารบก พลตำรวจเอกธัชชัยปิตินิโลบุตร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ร่วมเดินทางด้วย รัฐบาลมีเป้าหมายที่จะเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ ในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ โดยกัมพูชาเป็นเป้าหมายหลัก ในฐานะต้นตอของอาชญากรรมดังกล่าว ที่ส่งผลกระทบต่อประชาคมโลก ตามรายงานของสหประชาชาติ ไทยถือว่าเรื่องนี้เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคง และได้เพิ่มมาตรการรับมือในทุกหน่วยงานระดับชาติ รวมถึงการควบคุมชายแดนอย่างเข้มงวด ทั่วทั้ง 7 จังหวัดที่ติดกับกัมพูชา และเพิ่มการตรวจสอบเที่ยวบินไปยังสนามบินนานาชาติเสียมราฐอังกอร์ การเคลื่อนไหวดังกล่าว ส่งผลกระทบต่อสายการบินเอมิเรตส์ซึ่งเพิ่งเปิดเส้นทางบินไปยังสนามบินสุวรรณภูมิ เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน รัฐบาลยังเริ่มตรวจสอบเส้นทางการเงิน และดำเนินการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ ควบคู่กันไปกับมาตรการบรรเทาทุกข์สำหรับธุรกิจที่ได้รับผลกระทบในภาคอุตสาหกรรม บริการ และเกษตรกรรม